อยู่กับโลกยุคปัจจุบันอย่างไรให้เป็นสุข สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมขอชวนทุกท่านมาร่วมพิจารณาธรรมะในหัวข้อที่สำคัญต่อชีวิตของพวกเราทุกคนในยุคนี้ นั่นคืออยู่กับโลกยุคปัจจุบันอย่างไรให้เป็นสุข ทุกวันนี้โลกของเราหมุนเร็วเหลือเกิน เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว ข่าวสารถาโถมเข้ามาทุกวินาที โลกดิจิทัลทำให้เราเหมือนต้องออนไลน์ตลอดเวลา แม้ตัวจะอยู่บ้าน แต่ใจก็อาจอยู่ในความวุ่นวายทั้งวัน สิ่งเหล่านี้ทำให้คนจำนวนมากรู้สึกเครียด เหนื่อยล้า ไม่เป็นสุข บางคนรู้สึกเหมือนหลงทาง ทั้งที่ทุกอย่างดูสะดวกสบายมากกว่าสมัยก่อน คำถามคือ เราจะอยู่กับโลกแบบนี้อย่างไร ให้ใจยังเป็นสุข 1. เริ่มจากรู้เท่าทันใจตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตตังทันตัง สุขวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ หมายความว่าถ้าเราเข้าใจจิตใจตัวเอง รู้เท่าทันความคิดความรู้สึก เราจะไม่ถูกโลกภายนอกลากจูงจนเป็นทุกข์ โลกภายนอกเป็นไปตามเหตุปัจจัย จะหยุดข่าว จะหยุดดราม่า จะหยุดเทคโนโลยีไม่ได้ แต่สิ่งที่เราหยุดได้คือการไหลไปตามอารมณ์ เมื่อมีข่าวไม่ดีมา เรารู้ทัน เมื่อมีคำพูดทำร้ายใจมา เราไม่หลง การมีสติรู้ทันใจคือเกราะป้องกันใจที่ดีที่สุด 2. ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ คนยุคนี้ตัวอยู่ตรงนี้แต่ใจอยู่ที่อื่น บางทีใจเราวิ่งไปข้างหน้า คิดกังวลกับอนาคต บางทีก็ย้อนกลับไปเสียใจกับเรื่องราวในอดีต การฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ เช่น รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ตัวเวลาทำอะไร เช่น ยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม อาบน้ำ สิ่งเหล่านี้คือการเจริญสติแบบง่ายๆ แต่ถ้าทำบ่อยๆ ใจจะเริ่มนิ่งและสุขสงบขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ 3. อย่าให้เทคโนโลยีใช้เรา มือถือไม่ผิด อินเทอร์เน็ตไม่ผิด แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็น เราจะกลายเป็นคนไม่มีเวลา เวลาส่วนตัวก็หาย เวลาคิดทบทวนกายใจตัวเองก็ไม่มี เวลาสงบใจก็ไม่เหลือ ลองกำหนดพื้นที่ว่างให้ใจ เช่น ไม่แตะมือถือ 30 นาทีหลังตื่น ปิดแจ้งเตือนแอปไม่จำเป็น กำหนดช่วงเวลาพักใจทุกวัน เช่น เดินเงียบๆตอนเย็น อย่าให้ใจติดกับการต้องรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะจริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือ ใจที่ว่างพอจะรับรู้ความสุขที่มีอยู่ตรงหน้า 5. วางบ้างไม่ใช่ไม่รับผิดชอบ แต่เพื่อรักษาใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าใจสงบไม่มี บางครั้งเราไม่ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราทุกข์เพราะเรายึดสิ่งนั้นไว้แน่นเกินไป วางความคิดที่กังวลเกินไป วางความคาดหวังในโลกออนไลน์ วางความรู้สึกว่าต้องทันทุกเรื่องตลอดเวลา การวางคือการปล่อยใจให้เบา ไม่ใช่ไม่ทำงาน แต่ทำด้วยใจที่รู้จักปล่อย ไม่ยึด ไม่แบกเกินไป 5. ใจกตัญญู ใจแบ่งปัน ใจเมตตา คือใจเป็นสุข สุดท้ายการอยู่กับโลกยุคใหม่ให้เป็นสุขนั้น ไม่ได้แปลว่าแค่ไม่เครียด แต่แปลว่ามีใจที่งอกงาม มีเมตตาและแบ่งปัน โลกวันนี้ต้องการคนที่ใจเย็น ใจดี และมีสติมากกว่าคนที่เก่งแต่เร่งรีบ เพราะคนแบบนี้จะกลายเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างได้ เริ่มจากตัวเราเองครับ ขอบคุณสิ่งเล็กๆ รอบตัว เมตตาตัวเองเวลาทำผิด ยิ้มให้คนรอบข้างแม้แค่วันละนิด ใจที่ดีแบบนี้จะทำให้เราไม่หลงโลก อยู่กับโลกแต่ไม่หลงโลก เราก็จะไม่ทุกข์เพราะโลก สรุปส่งท้าย โลกจะเปลี่ยนเร็วแค่ไหน เราไม่อาจห้ามได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะมีใจแบบไหน ใจที่วุ่นวาย หรือใจที่สงบ ใจที่หลงตามโลก หรือใจที่เข้าใจสัจธรรม ความจริงของโลก ถ้าเราเข้าใจธรรมะและฝึกฝนใจให้มีสติ เราจะอยู่กับโลกยุคใหม่อย่างสง่างาม และเป็นสุขได้ทุกวัน ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีใจที่เบาสบายครับ สาธุ หากท่านผู้ฟังสนใจจะฟังเรื่องอะไรในพุทธศาสนา เขียนคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามค้นหามาเล่าให้ผู้ฟังได้รับฟังนะครับ